สวัสดีครับ ผมพัดแอดมินเพจ Miryokatana นะครับ ก็วันนี้นะครับพัดอยากจะมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับทุกคนนะครับผมก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่สนใจเพจร้านเล็กๆของเรานะครับผมนะฮะใครนึกถึงดาบสั่งทำไม่นึกถึงเรานะครับ แล้วก็ ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่สั่งทำดาบมาเรานะครับผม <laughs> ส่วนใครที่รอดาบอยู่รอกันหน่อยเนาะนะฮะก็ทางนี้ก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ย ร่ำรวยเงินทองนะครับที่สิ่งใดสมปรารถนานะครับนะครับ การค้าการขายเจริญรุ่งเรืองตลอดนะครับผมนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับบ๊ายบาย